วันนี้ นี่ครับแม่ของผมนะครับ กำลังที่จะแยก ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ ชื่อต้นอะไรนะเนี่ย
ต้นรางเงิน
ต้นรางเงินครับ
ต้นรางเงิน
ต้นรางเงินครับว่ากันว่านะครับต้นรางเงินเนี่ยเป็นต้นที่มีพุทธคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมอะไรนะค้าขาย
ค้าขายอะไร
หนุนดวงหลายอย่างนะมีพุทธคุณอะไรหลายๆอย่างนะครับหนุนดวงค้าขายส่วนมากจะเป็นพวก พ่อค้าแม่ค้านิยมปลูกใช่ไหม
ใช่
พ่อค้าแม่ค้านิยมปลูกแล้วก็ นิยมเอาไปตั้งอยู่หน้าร้านนะเพื่อว่า จะได้ค้าขายดีนะครับประมาณนั้นสำหรับต้นอะไรนั่นเนี่ย
รางเงินต้นรางเงิน
รางเงินเดี๋ยวตอนนี้แม่กำลัง
มีรางเงิน จะแยก
จะแยกออกเป็นกระถางกระถางไปนะฮะ ต้นนี้มีดอกไหมนี่
มีดอกสีขาว
ดอกสีขาว
เหมือนคล้ายไอ้ดอกไอ้ อะไรนะว่านสี่ทิศน่ะ
ว่านสี่ทิศอ๋อนี่ครับลักษณะก็จะเป็นหัวหัวเงี้ยเดี๋ยวเอาไปให้เขาใกล้ๆเนี่ย เนี่ย ลักษณะก็จะเป็นหัวหัวเหมือนหัวหอมเหมือนอะไรเงี้ยแหละครับ
มีลายมันจะเป็นลาย ลายดอกอะไรมันเป็นจะเป็นลายเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่มีลายนะครับ
มีกลางมีรางเงินก็เป็นอย่างนี้
ว่านว่านสี่ทิศจะไม่มีลายเนาะ
ไม่มีอันนี้เขาเรียกว่ารางเงิน
ครับ นี่ลายลายตรงกลางสีขาวเนี่ยว่านสี่ทิศจะไม่มีลายอย่างนี้นะ
เรียกเงินเรียกทอง
แต่รางเงินรางทองก็จะมีลายอย่างนี้นะนี่ครับลักษณะของต้นครับเป็นหัวเนาะ
อืม
แยกแยกแยกออกมา
เยอะไม้จะปลูกไม้นี่
อ่า ดินที่ใช้นี่เป็นดินอะไรยังไงบ้าง
ดินก็ดินร่วนดินผสมปุ๋ยแหละ อันนี้ปุ๋ยผสมปุ๋ยขี้เป็ดปลูกง่ายค่ะ
อืม ง่าย เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆดีกว่าจะได้เห็นวิธีการขั้นตอนการปลูก ลักษณะการปลูกก็จะเป็นการที่เราเอาหัวเขาครับ มาฝัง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 อยู่ในกระถาง
ไม่ต้องลึกหรอก
ปกติที่ตามตลาดเขาขายไหมเนี่ย
ขายมีขายเดี๋ยว
ต้น ต้นเท่าไหร่
มีขาย ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวซื้อนานแล้ว
อ่า อ่า
แต่ไม่เคยได้แยกเขาเลยนี่เพิ่งมาแยกนี่แหละ
อืม
หลายปีแล้วมันก็อยู่แค่นี้แหละเพราะว่าไม่ได้แยกมันทุกปี
อืมถ้าแยกเขาก็จะแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะแต่เราไม่ได้แยกเขาก็กระจุกอยู่กับอย่างนี้
อืม อืมก็จุดอยู่ที่เดียว
อันนี้รางเงินใช่ไหม
นี่รางเงิน
รางเงินแล้วมีรางทองไหม
มีรางเงินรางทองรางทองมันอีกแบบหนึ่งอันนี้มันไม่มี
อืม
ไม่มีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามานี่ให้ดู
อ่า ก็ลักษณะของเขาก็จะเป็นหัวหัวนะ ดอกเขาออกช่วงไหนเนี่ย
ออกช่วงเดือน ธันวา
อ๋อ ดอกลักษณะดอกจะเป็นสีขาวๆอ๋อ
สีขาวชมพู สวยดอกสวยดอกใหญ่
อ๋อ คล้ายๆกับดอกของไอ้ว่านสี่ทิศนะดอกแต่
มันคล้ายกันมันไม่ออก
แต่ดอกดอกว่านสี่ทิศจะเป็นสีส้มๆเนาะ
ใช่อันนี้มันเป็นสีขาวสีชมพู
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นสีชมพู
สำหรับต้นไม้มงคลเขาเรียกว่าต้นไม้มงคลครับที่มี เปี่ยมพุทธคุณนะหลายๆอย่างสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่ ต้องการ ที่เปิดร้านอยู่แล้วนะฮะต้องการที่จะ
บางคนเขาก็เอาไว้หน้าบ้าน
อืม
บางคนก็ปลูกเป็นไม้ประดับ
อืม ที่ต้องการจะ เพิ่มหาต้นไม้มงคลนะครับเสริม ให้กับร้านตัวเองก็เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ให้กับร้านตัวเองก็นี่ครับแนะนำครับต้นรางเงินครับ
เรียกเรียกเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์
รางเงินหรือรางทองก็ได้นะครับนี่ครับ เพาะใส่กระถางก็ได้หรือว่าจะลงดินเลยได้ไหมถ้าลงดินเลย
ลงดินมันก็ไม่สวย
ไม่สวยเพราะว่าถ้าอยู่ในกระถาง
นี่ก็ชอบอยู่ในกระถาง
อยู่ในกระถางเขาจะได้รับปุ๋ยได้รับอะไรที่มันอันนี้กว่าเนาะ
อันนี้ค่อยแยกต่อไปยังไม่มีกระถาง
อืม
ถางเล็ก
วันนี้จะแยกกี่ต้น
แยกสามโต๊ะสี่ต้นวันนี้
แยกสี่ต้นแค่นี้ก่อนใช่ไหม
ได้สี่ต้นเองอันนี้ได้แค่นี้แหละ
หนึ่งครับ
เนี่ยต้น
สองสามสี่
แยกออกจากต้นนี้
อืม
อันนี้ได้
เออในนี้มันก็เยอะเนาะดูอะมันก็จุกกันหลายหลายหัวเลย
อืมเดี๋ยวมันค่อยแยกอีกมันก็จุด
อ่า
มันแน่น
มันแน่นเนาะ ลักษณะต้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใบเรียวครับแข็งแข็งแล้วก็ ลักษณะต่างต่างจากไอ้ว่านสี่ทิศยังไงนะ
มันก็อันนี้ว่านสี่ทิศมันจะเป็นสีเขียวยาวมาเลยอันนี้มันเป็นว่านรางเงินนี่มันจะมีลายตรงนี้
อืม อ๋อมีแถบขาวๆตรงกลาง
แค่ขาวๆตรงกลาง
อ่าถ้าเป็นว่านสี่ทิศจะไม่มีเนาะ
ใช่
อ่าครับ นี่ครับลักษณะ แม่ก็นิยมปลูกดอกไม้ต้นไม้ทับไว้ นะครับหลายๆอย่างนี่ครับในเรื่องของต้นไม้มงคลอะไรที่เป็นต้นไม้มงคลนู่นนี่นั่นแม่ก็ชอบปลูกไว้นะนี่ นี่ครับ
ที่เป็นมงคลชอบชอบ
อะไรที่เป็นมงคลชอบนะครับ นี่ครับใครที่อยากให้แม่รีวิวต้นไม้นู่นนี่นั่นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ นะเดี๋ยวทางแม่ของเราก็จะ พยายามหาเวลาว่างมารีวิวให้แล้วกันนะสำหรับต้นไม้นานาชนิดนี้นะ
เยอะ
นี่ครับอันนี้ก็คือ ว่านสี่ทิศโอ้ไม่ใช่ รางเงินนะครับเดี๋ยว
ว่างวาง
ไว้สัก เดือนธันวาเนาะเขาออกดอกเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับว่านรางเงิน
อืมจังเลย
นี่ครับว่านรางทองไม่มีเนาะมีแต่รางเงิน
บ้านเราไม่มี
อ่าเดี๋ยวจะพย
แต่ที่อื่นเขามีกัน
พยายามหามาครับ
ไม่ค่อยเข้าตลาดเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปร้านต้นไม้นะ
อืมอันนี้คืองานอดิเรกเนาะว่างๆเราก็เอาต้นไม้มาแยกกันนู่นนี่นั่น ทำว่างๆไปโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับนี่ครับ นี่ครับงานงานอดิเรกยามว่างของแม่ครับ แยกต้นไม้นะครับ วันนี้ก็ว่านรางเงินพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปหาว่านรางทองแล้วกัน <laughs> นะครับนี่ครับ ต้องการที่จะให้ทาง แม่ของผมรีวิวต้นไหนให้ดูครับนี่ครับเยอะแยะเลย โอเคครับ
นี่เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน
อันนี้ อ๋อนี่เศรษฐีเรือนนอก
นอกอันนี้เรือนในจะเล็ก
เศรษฐีเรือนในแล้วมีเศรษฐงเศรษฐีโอ้มงคลหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวไว้ว่างๆให้แม่มาแนะนำหรือใครที่คอมเมนต์ใต้เอ่อ ข้างล่างคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ครับ
มันวันสลัดรอเลย
โอเคครับ
กินเรียน
นี่ครับลักษณะของว่านสี่ทิศนะ ว่านสี่ทิศเขาจะนี่ครับลักษณะใบก็จะเรียวยาวเหมือนกับไอ้รางเงินรางทองอ่ะแต่แตกต่างที่ว่าตรงกลางเขาตรงกลางใบเนี่ย จะไม่มีไอ้แถบขาวๆนะครับแล้วก็ ใบเขาก็จะมีลักษณะที่เล็กกว่านะครับ นี่เขาก็ลักษณะก็เป็นหัวเหมือนกันฝังอยู่ใต้ดินเนี่ย ข้างล่างก็จะเป็นหัวลักษณะเหมือนกันเลยครับเวลาปลูกก็ คล้ายๆกันครับฝังฝังฝังขุดฝังขุดฝังใส่กระถาง นะครับนี่ครับว่านอันนี้ <laughs> ว่านสี่ทิศ นะครับ พุทธคุณหรือว่าความขลัง <laughs> นู่นนี่นั่นก็คล้ายๆกันนะ กับรางเงินรางทอง โอเคครับ
เป
อันนี้ก็จะเป็นรวงข้าวนะ เนี่ยรวงข้าว นี่ครับนี่กำลังปลูกนะ ฝั่งนู้นก็มีครับ เนี่ย
เขาเปิดอ่าน
อันนี้ต้นอะไรเนี่ยแม่
อันนี้ต้นอะไรเขาเรียกอะไรนะ ลืมชื่อเสียแล้ว
ทำไมมันพันกันอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เป็นพันอย่างนี้เนี่ย
อ๋อมันพันของมันเองอย่างงี้
เวลาถ้ามีเงินมีทองมันจะม้วนอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
แสดงว่าทุกวันมีเงินมีทอง
บอยังเหมือนเมียนบอยังเมียนมันจะม้วนยังเมียนเมียนออกมาน้อง
ลักษณะต้นครับ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะแม่ลืมชื่อฮะ
ลืมชื่อ
ซื้อมาเยอะเกินปลูกเยอะเกินลืมหมด
ไม่ใช่พับลิงนะไม่ใช่พับลิง
นี่ดูนี่นะ
มันเป็นอย่างนี้ของมันเอง
อ่า หาต้นพริกขี้หนู
เดี๋ยวเดี๋ยว หาชื่อก่อน
เนี่ย
มันเนี่ยนี่เบอร์เรียนรู้
ต้นพับลิง
ตัวเองตามมันจริงจริงเบอร์
ต้นอะไรนะ
ว่านชัยมงคล
ว่านชัยมงคล
ชัยมงคลเขาเรียกว่าชัยมงคลหรือว่านเศรษฐีโสด
ชัยยะมงคล ว่านเศรษฐีสอดหรือชัยยะมงคล
อืม
ลักษณะต้นเขาก็จะเป็นม้วนๆเงี้ย เนี่ยเป็นต้นไม้เกี่ยวกับเมตตามหานิยมมงคลอีกแล้ว
ว่านเศรษฐี
นั่นแหละไอ้ สรรพคุณเขานะ มงคล มหานิยม อ่านะครับนี่ใครสนใจเดี๋ยวคอมเมนต์ได้ครับรอติดตามเดี๋ยวให้แม่มารีวิวให้ดูนะ นี่ครับ ว่านชัยยะมงคลนะ นี่